แล้วครับนี่ฮะ
ในยุคนี้พี่มันหาแบบนี้ไม่มีแล้วนะ
ก็จะไปดูเทปได้เวลาผมให้เด็กสอบเนี่ยพอโยนเป้าปุ๊บให้สอบ
อ่า อ่า
ความแม่น
อ๋อเหรอ
สมัยก่อนมาพูดตาฟันตอนนี้มันดูเป้าก่อน
อ่า เลือกฟัน
ผมไปใช้อะไรได้โยนรวมไหมมันนี่ผมก็ลอง
อ่า
TikTok
เหรอ
ไปดูได้นะครับคือฝึกความแม่น
ได้ทีเลยเราได้ทีเลยวันนี้
ใช่ความแม่น
ได้ทีเลยวันนี้ได้ทีเลยลูกนี้ยังไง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 
ไม่ได้โม้ ปกติที่ซ้อมมาเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
ตีลังกาก่อน3 รอบค่อยลงมาฟัน
พี่บัตรวันนี้เป็นการเข้ามาเวทีมวย
ก็ดีใจ ในรอบ 10 ปีครับ
ราชดำเนิน 10 ปีเหรอ
แล้วพี่มาศบอกไอ้บ้านผมมาช่วย เทรนไอ้ฉลามชลหน่อยว่าอะไรเงี้ยพี่มาศผมไม่ค่อยมีเวลา
หลังจากไฟไหนไฟที่เสมอกับพี่วันประเทศใช่ไหม
ครับผมครับ
หลังจากไฟนั้นไม่เข้ามาเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไร
ไม่เคยมา เหตุผลเพราะว่าไม่ค่อยชอบโปรโมเตอร์คน โค้ชครับตอนนั้นจับผมไปต่อ4 100
ทำไมถึงกลับมาชอบทำไมถึงกลับมาชอบ
กลับมาชอบก็คือ
พี่ไม่รักผมพี่จะรักใครวะถามจริงวะ
ครับ
พี่มา เอาสมรักอยากจะย้อนยุคกับใครตอนนี้มีไหมฮะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพักเถอะ
พักเถอะ
พักเถอะดูแลน้องๆให้มันเก่งขึ้นมาเหมือนพี่ให้ได้ดีกว่า
เอา ครับเอา
ก็มีโอกาสไปถ่ายทอดเนาะถ่ายทอดวิชา
น้อง
พอดีพี่มาศ
ที่ไม่ได้น้องรุ่นหลานแล้ว
ครับ
ก็ในรุ่นลูกก็ไปถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นบางทีมันเล็กๆน้อยๆมันเอาตัวรอดได้
เนี่ยรุ่นหลานรุ่นลูก ใช่ใช่
คือคนมองข้าม
ทริค
ครับผม
เกรดเทคนิคเนื้อการถีบ
ครับ ครับครับ
เย็บขยับเจอมวยหมัดต้อง ก็ตอบสนอง
วันนี้ลูกที่ชนะนี่คือลูกไหนสมมติไม่รวมลูกนับนะ
ผมต้องลูกถีบ
อ๋อลูกถีบ
ลูกยึกยักลูกทำลายจังหวะ
อ๋อลูกนี้คือลูก
ต่อยไม่โดนจริงๆ
ไม่โดน
มันก็กล้าดึงเลยมันดึง
ก็ ผมบอกว่าคู่นี้ผมบอกก่อนชกแล้วว่าคู่นี้จะเป็นเหมือนคู่อัธชัยกับอนุวัฒน์
ต่อยไม่โดน
มันเหมือน
ต่อยไม่โดน
ดู
คิดว่าน็อกน็อกแต่
ผมบอกแล้วไง
คิดว่าน็อกแต่ไม่น็อกถูกไหม
บัต
ไม่
ดูบอลล็อกนี่เหมือนกับฉลามชลเขาสวมวิญญาณของพิมพ์อนันต์เล็กยังไงไม่รู้นะ
ไม่อยู่ที่สมองมวยเขา
ใช่ไหม
คือ สมองมวยเขาคือว่าสุดยอดว่าเราสอนอะไรไปเทคนิคเล็กๆน้อยๆเขาสามารถที่จะทำได้
เขาทำได้
อ๋อแล้วก็ลูกกระโดด
จริงๆซ้อมมากระโดดตีลังกา3
ลูกนั้น
ชั้นก่อน
3 ชั้นตอนนี้ได้แค่ชั้นเดียว เอาโอเคครับนี่ฮะคือสมรักษ์ คำสิงห์นะวีรบุรุษโอลิมปิกของเรานะครับผมนี่ฮะ